เรียกได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยโด่งดังแบบสุดๆเลยนะคะสำหรับเซฟกระทะฮ้างที่ทำคลิปในโซเชียลมียอดวิวกว่า สามสิบสาม ล้านวิวจากลีลาโดนใจทำอาหารไปโยนกระทะไปค่ะจนคลิปกลายเป็นไวรัลมีคนรู้จักและติดตามจำนวนมากแต่ดูเหมือนว่าจะขยันมีประเด็นดราม่าไม่หยุดเลยจริงๆล่ะค่ะอย่างล่าสุดเซฟกระทะฮ้างได้โพสต์ภาพคู่กับภรรยาด้านหลังเป็นบ้านหลังสวยๆพร้อมแคปชั่นบอกว่าขอบคุณบ้านในฝันขอบคุณลูกเมียที่สู้มาด้วยกันขอบคุณคำดูถูกต่างๆ และจากโพสต์ดังกล่าวก็มีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์ถามว่าบ้านเชฟคือมีโลโก้ติดก่อนที่เจ้าตัวจะมาตอบบอกว่าไม่ได้บอกว่าบ้านผมนะครับดูให้ดีๆก่อนที่จะมีอีกหลายคอมเมนต์เลยค่ะเข้ามารุมถล่มเช่นเซฟกระทะฮ้างก็พิมพ์หัวข้อสักคนเข้าใจนึกว่าเป็นบ้านตัวเองไงคะ เอฟ ซี ก็อวยยินดีด้วยแต่เราเองก็เอะใจตรงป้ายบ้านนี่แหละค่ะถึงรู้ว่ายืนถ่ายบ้านคนอื่น เซฟกระทะฮ้างไม่ใช่บ้านตัวเองก็โพสต์ให้มันดีๆค่ะไม่ใช่โพสต์เหมือนบ้านตัวเองจน เอฟ ซี เข้าใจผิดขยันสร้างคอนเทนต์แต่หลอกลวง เอฟ ซี แบบนี้ก็ไม่ไหวนะ เอฟ ซี อวยกันเองลุงแค่ลงปั่นเล่นๆ เอฟ ซี เชื่อคนง่ายลุงก็บอกอยู่บ้านในฝัน เอฟ ซี ก็หลับหูหลับตาแสดงความยินดีลูกเดียวเลยคนเหล่านี้แหละแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชอบ และนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ยังมีอีกโพสต์หนึ่งนะคะที่ถูกชาวโซเชียลเข้าไปคอมเมนต์แซะเช่นเมื่อเซฟกระทะฮ้างโพสต์แคปชั่นบอกว่าขอบคุณมือถือคุณภาพยี่ห้อซัมซุงที่ทำให้คนรู้จักเซฟกระทะฮ้างทั่วโลกมือถือคุณภาพต้องยี่ห้อซัมซุงโดยชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์บอกว่าชอบนะแต่เริ่มเลอะเทอะ ระดับซัมซุงเนี่ยนะมาจ้างโฆษณาหรือทำเอากระแสอีกแล้วรวยแล้วก็อย่าไปด่าเขาอีกขอบคุณ Facebook อินเทอร์เน็ตดีกว่าครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมยังจำกันได้นะคะกับคลิปขณะที่ทางเซฟกระทะฮ้างเนี่ยเขาไปซื้อมือถือซัมซุงแต่กลับอัดคลิปฝากไปถึงผู้บริหารซัมซุงหลังใช้บัตรเครดิตรูดไม่ผ่านเพราะติดบูโรงานนี้ก็เล่นเอาโซเชียลวิจารณ์กันหนักเลยล่ะค่ะ
เพราะว่ามันเช็คอยู่มันบ่ผ่าน เครดิตผมไม่ผ่านผมว่าผมติดบูโรเขาไม่ติดอะไรครับ ฝากถึงผู้บริหารซัมซุงนะครับ ผมผมใช้มือถือของท่านนะครับตั้งแต่ตลอดการที่มีมือถือมือถือของซัมซุงผมใช้ยี่ห้อนี้มาตลอดแต่วันนี้ผมจะมาผ่อนของซัมซุง ของท่านครับว่าผมติดเครดิตบูโร ฝากไปถึงผู้บริหารซัมซุงของประเทศไทยนะครับ
ต่อมาเซฟกระทะฮ้างถึงกับต้องออกมาอัดคลิปขอโทษหลังเจอทัวร์ลงหนัก โดยได้อัดคลิปขอโทษเอาไว้ความตอนหนึ่งว่า ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอโทษกับคำพูดที่พูดออกไปโดยที่ไม่ได้ไตร่ตรองไว้ก่อน ที่บอกว่าไปพาดพิงกับผู้บริหารซัมซุง ผมไม่ได้มีเจตนาจะไปพาดพิง แต่ด้วยความไม่รู้ของผมจริงๆ ผมจะไปผ่อนโทรศัพท์ พนักงานเขาบอกว่าบัตรเครดิตของผมไม่ผ่าน ใจจริงผมอยากได้โทรศัพท์มาใช้ แต่ใช้คำพูดที่ไม่สุภาพไม่สมควร
สวัสดีครับผมเชฟกระทะฮ้างครับ ก่อนอื่นก็ต้อง กราบขอโทษนะครับกับคำเว้าคำจา ที่ออกไปในคลิปครับ โดยที่ไม่ได้ไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับ ที่บอกว่าไปพาดพิงกับ ผู้บริหารซัมซุง ผมไม่มีเจตนาจะ ไปพาดพิงนะครับ แต่เพราะความไม่รู้ผมจริงๆผมว่าจะไปผ่อนโทรศัพท์ครับ ไปผ่อนโทรศัพท์ของซัมซุง วันนี้เพิ่นก็เลยว่า พนักงานว่าเช็คเครดิตของผมบ่ผ่าน ครับ อาจสิบ่ผ่านด้วยอีหยังผมก็บ่จำบ่ได้ครับ ผมก็ว่าเอ๊ะเป็นหยังคือบ่ผ่าน เป็นนำอีหยังน้อประมาณนี้แหละครับ แต่ว่าใจจริงผมอยากจะได้โทรศัพท์มาใส่แต่ก็ ใส่คำเว้าคำจา บ่สุภาพบ่สมควรนั่นแหละครับ ที่ออกไปในคลิป จนว่าผม ผมแต่ผมลืมไตร่ตรองไว้ก่อนครับ เรื่องต่างๆนะครับ ที่ผมไปพาดพิง ให้กับทาง ผู้บริหารของซัมซุงเพิ่นนะครับ ผมก็นอนบ่หลับมาหลายคืนแล้วนะครับ ผมก็กราบขอโทษ กราบขอโทษพี่น้องนะครับกราบขอโทษ พ่อลุงแม่ป้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขูสุคนสุหมองสุวรรณนะครับ เพราะว่าตอนนี้ครอบครัวผมได้รับผลกระทบ กระทบแนวใด ออกไปไสก็บ่ได้ครับมีแต่คนด่าคนจมเพราะว่าจะเป็น ลูกสาวผมเมียผมเนี่ยครับออกไปไสก็ออกไปบ่ได้ครับช่วงนี้
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นที่ทำให้เซฟกระทะฮ้างเนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์เช่นเดียวกัน เมื่อเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความบอกว่าทำคลิปแบบบ้านๆสู้มากับลูกเมีย พอวันหนึ่งมีรายได้ก็ต้องจ่ายภาษีตามรายได้ที่มี อันนี้ไม่ติดใจที่ติดใจตอนผมลำบากพวกคุณไปอยู่ไหนมา ทั้งนี้สำหรับเซฟกระทะฮ้างหรือว่านายสมบูรณ์วรรณวงศ์ก็เป็นเชฟที่มีชื่อเสียงจากคอนเทนต์ทำอาหารสไตล์บ้านๆนี่แหละค่ะ ที่เข้าถึงง่ายบนโลกออนไลน์ เขาเคยเป็นเชฟโรงแรมชื่อดังมานานกว่า สามสิบ ปี ก่อนที่จะตัดสินใจกลับบ้านเกิดที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เพื่อใช้ชีวิตกับครอบครัว เมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปีก็เริ่มเข้าสู่วงการเชฟ เป็นผู้ช่วยเชฟในห้องอาหารของโรงแรม แล้วก็ค่อยๆพัฒนาจนได้เป็นเชฟ มีประสบการณ์เป็นเชฟในโรงแรมชื่อดังมาอย่างยาวนานกว่า สามสิบ ปี มีประสบการณ์เป็นเชฟอาหารไทยในหลายประเทศ ขณะเริ่มสร้างเพจเชฟกระทะฮ้างในวันที่ หก ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ก็ใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องเก่าในการถ่ายทำคลิปนำเสนอคอนเทนต์ทำอาหารสไตล์บ้านๆและใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นและบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติ จึงทำให้ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว จากคลิปวิดีโอทำอาหารที่มียอดวิวสูงถึงหลักล้าน เอกลักษณ์ของช่องก็คือการทำอาหารโดยใช้เตาถ่าน และวัตถุดิบที่หาได้ในท้องถิ่น และไฮไลท์เด็ดอย่างที่คุณผู้ชมเห็นก็คือการโยนกระทะค่ะ